มึงหยิบโทรศัพท์กูทำไมอ่ะ
อะไรก็ยืมเล่นเกมหน่อย
เหรอ มึงคิดว่ากูโง่หรือไง มึงจะเช็คเบอร์ใช่ไหมอีผู้ผัวเมียกันต้องไว้ใจซึ่งกันและกันเว้ย
เออไว้ใจไว้ใจนะนี่แต่มึงเมมเบอร์ใครไว้เนี่ยฮะนวลนภาใคร
อ๋อ ชื่อม้าแข่ง คอกเนี่ยก็บอกฟิตีนจัดวันเสาร์กูจะไปเสี่ยงดวงถ้ากูได้นะกูจะไม่แบ่งมึงเลย
เออขอโทษ
เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษกูผัวมึงนะมึงต้องไว้ใจกูสินี่จะใจหูหลุด เกือบไปรอดแล้วกู
อีบ้านี่แต่หูหลุดใส่แว่นไงเรา
เฮ้ย แม่งเฮ้ยเกือบซวยซะแล้ว เสือกลืมโทรศัพท์วางแม่งไว้ซะได้ เฮ้ย ดีว่ามันเชื่อ ไม่งั้นพี่นาฏแน่
อุ้ย อ้าว ฮัลโหล
ขอสายพี่คอมค่ะ
จากไหนคะ
จากนวลนภาค่ะ บอกว่าอย่าลืมที่นัดกันไว้นะคะ
จากไหนนะ
จากนวลนภาค่ะ เป็นแฟนพี่คอมค่ะ แล้วคุณเป็นใครล่ะคะ
กูเป็นเมีย อ้าวเฮ้ย เอาแม่งวางหูเลย
แบบนี้ มันต้องตัดไม้ข่มน้ำ เสียงดังเข้าไว้ ฮึบ อะไร อะไรของมึงอีก
เปล่าค่ะ
เออ กูเป็นผัวมึงเนี่ยกูไม่เคยคิดนอกใจมึงเลย มาเหยียบหลังให้กูหน่อย
ได้ค่ะคนดี
ฮะ อืม อืมอืมหนักหน่อย หนักอีกหน่อย อีกนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยแผ่วลงหน่อย
นี่
แผ่วลงอีกนิดนึง
เมื่อกี้ม้าแข่งโทรมา บอกว่าที่นัดกันไว้เย็นนี้ อย่าลืมนะคะ ก็มาที่หนูนภาไง
ชิบหายแล้วอีเหี้ยบอกไม่จำเป็นไม่ต้องโทรมาให้จ็อกกี้โทรมา
อย่างนี้ต้องเจอมากระทืบร้อง
กราบเท้าท่านโยคี
โนไดโชเลเกคามาคามโทริตาริตาอินินาฮี
อืม พากูมาฟังเพลงอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ไงพี่
คือได้ชาชมนะ
ฮะ
คือได้ชาชมะ
เขาว่าอะไรวะ
อืม
เขาว่าอะไร
ขึ้นแล้วชักใช่ไหม
อ๋อ ขึ้นแล้วชักครับ
เปรี้ยมันนะโย
เป็นมานานหรือยัง
เออ เพิ่งเป็นครับ
เพอเป๋
เพิ่งเป๋ฮะเพิ่งเป๋
โอ้เพอเป๋โฮเดดะโฮนาฮูราโดโฮดิโรราดิโฮโฮปะเด ปะเด ปะเด
อ๋อเขาบอกให้ไปสิ
เอ้า
โดคราจา
เออไปสิ <laughs> ไม่ไม่เป็นไร
พี่เคยอยู่อินเดียมาด้วยเหรอ
กูเคยอยู่ลิเบีย
อ๋อ มันคล้ายๆลิเดียปะ
ลิเดียจะดูสวยกว่า
โอ้โห
อันนี้ไม่เกินนะมีก่อนนะ
ปีเด้อ
มีก่อนนะ
โอ้เดี๋ยวไปได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไป
อ่ะแก๊กแก๊กแก๊กอ่ะ
โอ้เดี๋ยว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 
อ๋อ
เขาว่าอะไรพี่
เขาบอกว่าถ้าโกนแล้วมันจะไม่รับกับใบหน้าเขา
บรู
โอ้บรื้อ
เดี๋ยวมาจ้า จะได้วะ
อ๋อจับไว้
อืม ก็ได้เหรอ
ท่านบอกให้ก้มหัว
โอ้ย โอ้ตาเรโรโอโร โอโร
พระเจ้าช่วยกล้วยแขก
พี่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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไว้ไว้จับไว้จับไว้อย่าปล่อยมือจับไว้
โอ้โห
จับไว้จับไว้จับไว้
เฮ้ยมึงทำอะไรไอ้โยคี
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆจับไว้ได้แต่จะสนคิดเยอะแล้ว
ไอ้เวรนี่มันเยี่ยวดิวะเนี่ย โอ้โห
ปล่อยมือ
มันเหม็นฉุนขนาดนี้วะโอ้ยโอ้ยโอ้โห ไอ้โยคีอะไรเนี่ย
โอ้ยยัว
เต็มหน้าหมดเยี่ยว
ยัว
นี่มันเยี่ยว
ยัวจากสวรรค์
โอ้เยี่ยวจากกระจูมึงเนี่ย
บอกว่ายัวก็ยัวเนี่ยนี่นะเอาไปกินรังอาหารสามเวลา
หลังอาหารสามเวลา
ใช่มังกรจะฉูดฉาน
มังกรจะชูชัน
โอ้ใหญ่วันใหญ่คืน
ใหญ่วันใหญ่คืน
นอนกับผู้หญิงนี่มีมีหน่วยไม่มีเวลา
โอ้โหแม่งวิเศษจริงๆ
มีข้อแม้นะ ห้ามร้องไห้
โอ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเรื่องร้องไห้เนี่ยไม่ร้องมาสิบกว่าปีแล้วไอ้เรื่องใหญ่คือกูจะแดกยังไงเนี่ยเยี่ยวเนี่ย
อืม โอ้ก็ใส่ปากแล้วก็เกินเท่านั้นเลยเอง
จะไปยากอะไรกินกันทุกวัน
มึงก็กินเหรอโยคี
กินนี่กินให้ดูนี่
โอ้โหนี่มึงแดกเยี่ยวตัวเองด้วย
อืมรังเกียจทำไมล่ะมันเป็นหยัว
วิเศษเยี่ยว
หยัว
ยา
อาการชักก็จะหาย แล้วก็จะแข็งชูชัน เอาไปกินดูสุดยอด มา
น่าผิดหวังจริงๆ เป็นทหารหารเนี่ย มีหน้าที่รับใช้ชาติไม่ใช่ไปชกต่อยกับชาวบ้านชาวช่องเขา
ขออนุญาตครับผม
ผมจะพูดไม่จบ ผมอยากจะถามคุณว่า ตาผมเนี่ย ไปทำอะไร
ไปลบครับ
ไปทำตาสองชั้น หมอก็จะทำให้สองข้าง คราวนี้ผมหยุดราชการไม่ได้ไงก็เลยทำตาสองชั้นแค่ข้างขวาก่อน ที่หน้าหมอนั่งอีกข้างหนึ่ง พอข้างนี้ทำย้ายมาปิดข้างนี้จบไหมจบ หูผมนี่ คุณรู้ไหมหูผมเนี่ยทุกวันนี้เป็นยังไงทำไมล่ะ ทำไมผมจึงต้องพูดเสียงดัง พูดไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองอยู่แล้ว ผมอยากจะถามคุณว่า หูผมเนี่ยไปทำอะไรมา
ทำหูสองชั้นมาครับ
หูนะไม่ใช่อาคารพาณิชย์
อาคารพาณิชย์มันสามชั้นครึ่งครับผม
อาคารพาณิชย์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ สองชั้นไหม ผมจะบอกคุณให้ ที่ขาของผมเนี่ย คุณรู้ไหม มันมีอะไร มันมีเหล็กเส้นดำอยู่ หนาขนาดนี้ ตอนนี้เราไม่เท่าไรหรอก แต่ยามหน้าหนาวธันวามกรากุมภา ลมหนาวโชยมาเนี่ยมันสะท้านไปถึงกระดูก ผมอยากจะบอกพวกคุณให้ว่า ทุกคนน่ะ มีอดีตกันทั้งนั้น จ่า มีจ่าคนเดียวเท่านั้น ไม่เคยล้อเลียนผมได้ของผมเลย อืม ผมรู้นะว่าลับหลังผมเนี่ย ทุกๆคนเนี่ยล้อเลียนผมเป็นประจำ ผมไม่ได้โง่หรอก ก็มีจ่าคนเท่านั้นแหละที่มีวินัย อันนี้ผมยอมรับ
ครับเอ่อคือเอ่อ
จ่ามานี่ดิ
เอ่อไม่ไม่ ไม่เป็นไรหรอกครับผม
อืม จ่ามาเถอะผมไม่ทำอะไรจ่าหรอกนะ เพราะว่าจ่าเนี่ยไม่เคยล้อเลียนผมไง
เอ่อ เอ่อเอ่อคือเอ่อ
ผมบอกให้มาดิ
เอ่อคือเรื่องมันเป็น
ผมไม่อยากรู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ ผมอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นก่อนเท่านั้นเอง
เอ่อ
เป็นทหาร มันต้องอดทน อดกลั้น ใครใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน
ผมครับ ผมคนเริ่มต้นก่อนครับผม
อืม จ่าเป็นหัวหน้าเขาแท้ๆทำไมจ่าไม่ดูแล
ผมผิดเองครับผมที่ไม่รู้จักอดทนอดกลั้นไม่รู้จักรักษาระเบียบวินัยของทหารครับผม
เด้ งั้นจ่าก็ไปติดคุกแทนลูกน้องของจ่าก็แล้วกัน
ทราบครับผม